เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เร้นปรารถนาโดยคุณนักเขียน Zirui ตอนที่ สี่สิบสี่ นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ สี่สิบสี่ ลู่ชิงคืนร่าง ลู่ชิงสังเกตเห็นร่างของเขายืนอยู่ไม่ไกลจึงรีบกระโจนเข้าไปและใช้หยกเสี้ยวโจมตีแต่เขาลืมไปว่าตอนนี้ตัวเขาไม่มีพลังใดๆเหลืออยู่การกระทำนั้นจึงเหมือนแค่พัดลมออกไปเปล่าๆแต่นั่นก็ทำให้ทุกคนแตกตื่นทหารรีบปกป้องฮ่องเต้องค์ใหม่ ข้าราชบริพารวิ่งหนีกลัวตายในโถงนี้จึงเหลือคนเพียงสามคนเท่านั้น ดาบของหมิงอี้ชักออกมาทันทีและพาดลงมาที่คอของลู่ชิงที่คุกเข่า เจ้าเป็นใครอีกหมิงอี้ที่เห็นร่างเดิมก็ถามขึ้นหมิงอี้ ข้าคือหลงลู่ชิง ท่านอาจารย์ของข้าอยู่นั่น บอกมาว่าเจ้าเป็นใคร ปีศาจตนใดแฝงอยู่ข้างใน ต้องการอะไร หรือว่าจะมาแย่งชิงแก่นพลังวิญญาณของเขาไปอีกหมิงอี้ ฟังข้าก่อน ข้าคือลู่ชิงตัวจริง ท่านอาจารย์กลับคืนร่างแล้ว อย่ามาแอบอ้างเป็นข้า ข้าจะไม่ยอมตายซ้ำสองอีกแน่ ลู่ชิงตัวปลอมเข้ามาเสริมหมิงอี้ ฟังก่อน ลู่ชิงร้องไห้อ้อนวอน เจ้าเป็นปีศาจปลอมตัวเป็นผู้อื่น ลอบเข้าวังหลวง ต้องถูกกำจัด ลู่ชิงตัวปลอมมองต่ำลงมา ลู่ชิงมองย้อนขึ้นไป ในตาอันแหลมคมของหมิงอี้ทรงแสดงถึงความเกลียดชังดังดาบทิ่มแทงกระดูกประจักษ์ความเจ็บปวดหัวใจที่แหลกสลายด้วยความรักและความเกลียดชัง ไม่ยอมที่จะโบยบินแต่กลับร่วงโรยลงสู่พื้นอย่างไร้ค่า เคยเป็นอิสระแต่บัดนี้ทำไม่ได้ ถูกผูกมัดด้วยอดีตโชคชะตาวาสนาไม่นำพาถึงฝั่งฝัน หากข้าต้องตาย ก็ต้องตาย ลู่ชิงหันไปชักกระบี่เล่มงามออกจากฝักที่ห้อยอยู่ที่เอวของหมิงอี้ จากนั้นก็ปาออกไปพร้อมกับกระโดดเข้าสวมกอดร่างของตัวเองและพุ่งไปยังทิศทางที่กระบี่ลอยอยู่ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคมกระบี่แทงทะลุร่างทั้งสองพร้อมกันพลังภายในปั่นป่วน ลู่ชิงยังกอดร่างของตัวเองไว้แน่นควันสีดำพวยพุ่งออกจากร่างและลอยออกไปสองร่างที่แนบชิดกันเริ่มถ่ายทอดพลังหมุนเวียนอีกครั้งวิญญาณได้กลับสู่ร่างตัวเอง ลู่ชิงมีสติคืนมาทันทีและเมื่อลืมตาตื่นขึ้นก็พบว่าเขานอนอยู่ในอ้อมกอดของหมิงอี้ เขารู้สึกถึงร่างกายของตัวเองแต่ทว่าเจ็บปวดนั่นเพราะบาดแผลจากกระบี่ที่เสียบเข้ามาก่อนหน้าหมิงอี้ เสียงอ่อนร้องเรียก ท่านอาจารย์ เจ้าอย่าร้องสิ ข้ามันโง่เขลา ข้าทำผิดต่อท่านอีกแล้ว เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ข้าจะพาไปรักษาหมิงอี้อุ้มลู่ชิงขึ้นแล้ววิ่งออกไปแต่ก็เจอกับคนที่วิ่งสวนเข้ามา ซื่อทรงช่วยข้าด้วยหมิงอี้เจอสหายที่เป็นหมอจึงรีบขอร้อง ส่งเข้ามาให้ข้ากูซื่อทรงรับร่างของลู่ชิงและอุ้มเดินต่อ หยุดก่อน ส่งเขาคืนมาให้ข้า แต่แล้วหมิงอี้ก็ร้องเรียกด้วยเสียงเข้มอีกครั้ง ทำไมล่ะ ต้องรีบรักษาเขาไม่ใช่หรือ ส่งเขามาหมิงอี้ชักดาบออกมา กู่ซื่อทรงเห็นดังนั้นก็หอบอุ้มรีบวิ่งออกไปหมิงอี้วิ่งตามไปในทันที แม้ว่าหมิงอี้จะใช้ก้าวพริบตาแต่คนตรงหน้ากลับรวดเร็วเกินมนุษย์เขาสังเกตได้ถึงความผิดปกติเดิมทีกู่ซื่อทรงร่างกายอ่อนแอเช่นเดียวกับลู่ชิงไม่มีทางที่จะอุ้มคนตัวโตกว่าวิ่งได้เช่นนี้ ทั้งคู่วิ่งไล่จนมาถึงลานกว้างของพระราชวัง ที่ตรงนั้นมีปรำพิธีอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่การเฉลิมฉลองฮ่องเต้ใหม่จัดรอไว้อยู่แล้ว ที่ตรงกลางลานมีหญิงสาวผู้ที่ตอนนี้มีตำแหน่งเป็นไทเฮาสวมชุดสีทองอร่ามยืนรออยู่ วางไว้ตรงนั้น คำสั่งของผู้เป็นนายสั่งให้บ่าวทำตาม กูซื่อทรงรีบวางลู่ชิงไว้ตรงกลางลาน จากนั้นทั่วทั้งท้องฟ้าก็ปั่นป่วนเมฆดำก่อตัวลอยวนคำรามสายฟ้าน่ากลัวมิงอี้วิ่งเข้าไปหมายจะชิงตัวแต่ก็ถูกขัดโดยคนที่เรียกว่าสหาย ซื่อทรง เจ้าทำแบบนี้ทำไม นี่คือสิ่งที่ข้าได้รับมอบหมายแต่แรกแล้ว นั่นคือการตีสนิทกับเจ้า เจ้าจะบอกว่าทั้งหมดที่ทำมาสิบปีเนี่ยมันคือแผนงั้นหรือ นั่นน่ะสิ ข้าเสียเวลาตั้งสิบปีไปได้อย่างไรกัน ความจริงแล้วลู่ชิงควรตายตั้งแต่ที่ดื่มยาพิษของข้า ข้าไม่น่าค่อยๆแบ่งให้เจ้าเอาไปให้เขากินเลย ไม่อย่างนั้นคงไม่ยืดเยื้อจนถึงป่านนี้หรอก เจ้าหลอกข้างั้นหรือ ข้าเป็นอะไรสำหรับเจ้า ข้าว่าเจ้าก็หล่อเหลาดี รสจูบก็หวานล้ำแต่ถ้าจะให้ดีเจ้าลองจูบข้ากับร่างนี้ดูอีกสักหน่อย เจ้าหมายความว่าอย่างไร เป็นข้าเองที่เข้าไปอยู่ในร่างของลู่ชิง น่าเสียดายที่ข้าไม่มีวันได้ใช้ร่างนั้นแล้ว เจ้าเคยเห็นข้าเป็นสหายสักครั้งหรือไม่ ย้อนกลับไปในตอนที่หมิงอี้ได้ทำการแบ่งพลังตัวเองออกครึ่งหนึ่งเพื่อรักษาร่างของลู่ชิงเอาไว้ ตัวเขาก็เริ่มมีอาการแทรกซ้อนของพลังอย่างวิสุทธิ์ทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนเหมือนธาตุไฟแตกและในตอนนั้นเขาก็ได้หมอคนหนึ่งช่วยชีวิตไว้ และจากนั้นก็คบกันไปมาหาสู่อยู่เสมอ จึงได้รู้ว่าเขาเป็นหมอที่มีความสามารถได้รับการเชื้อเชิญจากคนในวังอยู่บ่อยครั้งหมิงอี้ไม่รู้เลยว่าคนที่เขาไว้ใจจะกลายเป็นคนหักหลังเช่นนี้ ซื่อทรงวรยุทธ์ไม่เก่งกาจเท่าหมิงอี้จึงทำให้พ่ายไปอย่างรวดเร็วเขาใช้ดาบแทงทะลวงไปอย่างไม่ลังเลกับคนที่คิดทำร้ายคนรักของเขา แต่แล้วหมิงอี้ก็ยังถูกขัดขวางโดยชายอีกคนหนึ่ง คนคนนี้คือคนที่เขาเคยเห็นว่าอยู่ด้านหลังหัวกุ้ยเฟยเสมอ ซึ่งเป็นองครักษ์ประจำตัวหมิงอี้เข้าจู่โจมอย่างไม่ลดละ เขาต้องรีบล้มคู่ต่อสู้ผู้ที่เข้ามาขัดขวางให้ได้ เพราะสิ่งที่เห็นในตอนนี้คือร่างของลู่ชิงที่กำลังลอยขึ้นไปหญิงคนนั้นกำลังจะทำอะไรบางอย่างกับลู่ชิง เขาจะทำผิดซ้ำอีกครั้งไม่ได้การที่ปล่อยให้อาจารย์ตายในครั้งแรกและเกือบตายในครั้งนี้ชดใช้ความผิดเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดหมิงอี้ใช้เคล็ดวิชาของตนอย่างต่อเนื่อง คนตรงหน้าเริ่มที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และดูเหมือนว่าหมิงอี้พยายามที่จะเข้าใกล้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล เหมือนคนคนนี้รู้อยู่แล้วว่าถ้าหากพลาดให้เขาได้แตะตัวและใช้วิชาดิ่งพันช่าง จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ความรุนแรงของคนที่ฝึกฝนวรยุทธ์มามากกว่าทำให้คู่ต่อสู้จนมุมในที่สุด ตอนนี้ดาบของเขาปักเข้าที่กลางลำตัว หน้ากากที่เคยปิดบังใบหน้าค่อยๆหลุดออก มิงอี้ตกใจกับใบหน้าที่เขาพบเห็น เพราะมันเหมือนกับใบหน้าของเขาไม่มีผิด ราวกับว่าพวกเราเป็นฝาแฝดกัน ไงน้องชาย เสียงชายคนตรงหน้าเอ่ย เจ้าเป็นใคร เราเป็นพี่น้องกัน เจ้าเป็นแฝดน้องของข้า ไม่จริง ปฏิเสธไปก็เปล่าประโยชน์ มือของคนตรงหน้ายื่นออกมาหมายจะสกัดจุดพันธนาการ และดึงแก่นพลังวิญญาณอย่างที่เคยทำมาก่อนกับลู่ชิงในอดีต แต่มิงอี้ไหวตัวได้ทัน บิดดาบและแทงลงมาอีกครั้งเพื่อปลิดชีวิต <laughs> เจ้าไม่พลาดเหมือนอาจารย์ของเจ้าเลยสินะ ข้าเป็นพี่ชายเจ้านะ ขนาดนี้แล้วเจ้ายังฆ่าข้าได้ลงคออีกงั้นหรือ คนที่ทำร้ายท่านอาจารย์ ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ มิงอี้ไม่อยากฟังความหลังเรื่องครอบครัว ตั้งแต่เขาจำความได้ ก็ถูกรับเลี้ยงจากเจ้าสำนักมังกรครามแล้ว และได้เป็นศิษย์ของหลงลู่ชิง คนเหล่านั้นคือครอบครัวที่แท้จริงของเขาต่างหาก ไม่ใช่คนที่เพิ่งมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ในตอนนี้ มิงอี้เจ็บปวดหัวใจเมื่อรู้ว่าคนที่ดึงแก่นพลังวิญญาณของลู่ชิงในอดีตคือคนคนนี้ คนที่มีหน้าตาเหมือนกับเขา นี่คงทำให้อาจารย์เข้าใจผิดมาตลอดว่าเขาเป็นคนทำ เป็นศิษย์ทรยศหักหลังอาจารย์ มิงอี้รีบไปที่กลางลาน เขาไม่ลังเลอีกต่อไป ไม่สนว่าใครคือใคร พุ่งดาบเข้าเสียบร่างของหญิงสาวที่กำลังร่ายอาคมกับร่างของลู่ชิงทันที พิธีกรรมหยุดลง ร่างของลู่ชิงร่วงหล่นลงพื้น ท้องฟ้าเปิดสว่างคลายเมฆดำ
อะไรกัน เจ้าฆ่าคนของข้าไปหมดเลยงั้นหรือ
พวกเขาสมควรตาย เจ้าก็ด้วย
ข้าเป็นผู้มีพระคุณของเจ้านะ ข้ามอบยารักษาทั้งยังให้ซื่อทรงไว้ข้างกายอีก
เขากับข้าแค่เคยเป็นสหายกัน
แล้วเจ้าจะฆ่าข้างั้นหรือ อย่าลืมสิว่าราชวงศ์มีพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์อยู่ หากว่าเจ้าฆ่าข้า เจ้าจะถูกจับในฐานะกบฏและถูกลงโทษอย่างหนัก
เจ้าไม่มีสายเลือดของราชวงศ์เลยด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างไรข้าก็ไม่สน มิงอี้ปลิดชีพหญิงสาวในทันที จากนั้นก็รีบรุดไปที่ร่างของลู่ชิง ไม่รู้ว่าพิธีกรรมก่อนหน้าคืออะไร แต่พลังภายในของคนตรงหน้ากำลังปั่นป่วนไม่สงบ แม้ลมหายใจจะแผ่วเบาแต่ก็ยังมีชีพจรอยู่ มิงอี้ เสียงเรียกของชายคนหนึ่งดังขึ้น ท่านพ่อ ท่านพ่อช่วยเขาด้วย ชายชรารีบวิ่งเข้ามา คนอื่นๆก็เช่นกัน ทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าสำนักทั้งแปด ข้าขอร้อง ช่วยท่านอาจารย์ด้วย มิงอี้คุกเข่ายอมจำนน เขาไม่มีความสามารถในการที่จะช่วยชีวิตอาจารย์ของเขา เจ้าสำนักบุปผาบารมีเป็นคนแรกที่เดินออกมา แล้ววางมือลงบนตัวของลู่ชิง จากนั้นก็ใช้วิชารักษา คนอื่นๆก็ทยอยทำตาม บนตัวของลู่ชิงมีมือทั้งแปดและพลังที่เปล่งออกมาประสานกัน ช่วยรักษายื้อชีวิต ทุกคนล้วนเป็นยอดฝีมือที่มีวรยุทธ์สูงส่ง ถ่ายทอดพลังและซ่อมแซมเส้นลมปราณให้แก่คนเจ็บจนลืมตาได้อีกครั้ง และแล้วในวินาทีของคนที่เฝ้ารอด้วยหัวใจที่บีบคั้น เมื่อเห็นคนรักฟื้นก็ดีใจจนไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ขอบคุณทุกท่านมาก ขอบคุณจริงๆหมิงอี้คำนับหน้าผากแนบจรดพื้น บุญคุณครั้งนี้ข้าไม่มีวันลืมหมิงอี้รีบอุ้มพาลู่ชิงกลับไปที่ตำหนักดาราผกผัน เขาใช้วิชาก้าวพริบตาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครเคยเคลื่อนที่รวดเร็วได้เท่าเขามาก่อน ไม่หวั่นแม้จะใช้พลังไปมากมายก็ตาม เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สี่สิบสี่ นะครับ เฮ้ย โอ้โห คลายปมตอนแรก สรุปคนที่สู้กับลู่ชิงตอนแรกไม่ใช่หมิงอี้เป็นพี่ชายหรอกเหรอเนี่ย เป็นฝาแฝดนะ <laughs> โอ้โห แล้วเล่นซะเนียนเลยนะเนี่ย โอเค หายข้องใจแล้วว่าทำไมหมิงอี้ถึงไปฆ่าลู่ชิงตอนแรก เออ ก็ว่าอยู่นึกว่าโดนปีศาจแปลงกายมาปีศาจเข้าสิงอะไรเงี้ย อ๋อที่ไหนได้มีตัวตนอยู่ แต่เป็นฝาแฝดโถโถยังไงก็รอติดตามตอนหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตอนจบแล้วหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จ๊ะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด